สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลอง The Day of the Dead หรือวันแห่งความตาย ซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวเม็กซิโก กลับกลายเป็นคืนแห่งโศกนาฏกรรมสำหรับเมืองอูรูอาปัน รัฐมิโชอากัง เมื่อนายคาร์ลอส มันโซ นายกเทศมนตรีในวัย สี่สิบ ปี ถูกลอบยิงเสียชีวิต กลางงานเทศกาลที่จัตุรัสกลางเมือง โดยผู้ก่อเหตุเข้าประชิดตัวนายกเทศมนตรีและยิงเข้าใส่ถึง เจ็ด นัด ก่อนถูกเจ้าหน้าที่ยิงวิสามัญในที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันสมาชิกสภาเทศบาลและบอดี้การ์ดของนายกเทศมนตรีได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วย นายมันโซเป็นที่รู้จักในฐานะนักการเมืองที่กล้าออกมาท้าชนกับกลุ่มอาชญากรรมและเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ และด้วยภาพลักษณ์ของผู้นำท้องถิ่นที่ซื่อสัตย์กล้าแสดงจุดยืนและยืนยันจะไม่ยอมจำนนต่อแก๊งค้ายา เขาได้ให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าจะทำให้เมืองอูรูอาปันกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง แม้จะทราบดีว่าการท้าทายอำนาจของกลุ่มอาชญากรรมคือการเสี่ยงชีวิต รัฐมิโชอากังถือเป็นหนึ่งในพื้นที่อันตรายที่สุดของเม็กซิโก เนื่องจากเป็นฐานอิทธิพลของแก๊งค้ายาหลายกลุ่มที่ต่อสู้แย่งชิงอำนาจ ทั้งในเส้นทางค้ายาและธุรกิจเศรษฐกิจสำคัญ เช่นการส่งออกอะโวคาโด โดยการลอบสังหารนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะกับผู้ที่พยายามต่อต้านอิทธิพลของแก๊งอาชญากรรม ถึงแม้ว่านายมันโซจะได้รับการคุ้มกันจากรัฐบาลกลางตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในปีถัดมา แต่เหตุร้ายก็ยังเกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นช่องโหว่ร้ายแรงของระบบความปลอดภัย โดยหลังเหตุการณ์นี้สังคมเม็กซิโกต่างออกมาแสดงความไม่พอใจและโศกเศร้าอย่างกว้างขวาง มีการเดินขบวนเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายมันโซ โดยประชาชนจำนวนมากชูภาพของเขาพร้อมกับข้อความ Justice for Carlos เพื่อกดดันรัฐบาลให้ดำเนินคดีอย่างโปร่งใส โดยทางด้านของประธานาธิบดีคลอเดียเชนบอมผู้นำเม็กซิโกได้ออกมาให้คำมั่นว่าจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นคดีที่ถูกลืม และจะนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมารับโทษให้ได้